สวัสดีครับท่านผู้ชมแรงๆมานี้ คุณตาวิถีไทยกับพามาชมต้นไม้มงคลอีกประเภทหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้คุณตาวิถีไทย ต้นอันนี้คือต้นอะไรหรือ ทำไมมันสวยงามจังเลยเพิ่นว่ากำลังออกดอกได้ท่านผู้ชมไหม <laughs> กำลังแทงช่อดอกออกโบร่ำโบราณเพิ่นบอกว่าต้นไม้ใบหญ้าที่กำลังแทงช่อใบช่อดอกนี่เขาเรียกว่ากำลังจะมีโชคมีลาภท่านผู้ชมเลยปาทิทุตามไปเบิ่งนุใต้กกของเราเออพี่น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 ี่ อยากคือต้นรางเงินเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมนี่แหละคุณตาวิถีไทย ต้นรางเงินละเบ้อนี่ว่าซั่น <laughs> เออ นี่แหละคือต้นรางเงินว่าซั่นโอ้คักคัก กำลังผลิดอกออกใบโบร่ำโบราณเพิ่นว่าเป็นต้นไม้มงคล แน่แท้จริงเชียวว่าซั่นเออโอ้ คือปลูกได้หลายได้งามแท้คุณตาวิถีไทยนี่แม่นเบิดนี่นี่อันนี้เป็นว่านสี่ทิศตัวใหญ่นี่อันนี้รางเงินรางเงินนี่นี่นี่โอ้หลายเป็นชั้นๆเลยท่านผู้ชมเยอะเนาะแพร่ออกแม่แพร่ต้นออกอืมคุณตาวิถีไทยก็เลยขยายออกแล้วบัดนี้พอออกแม่แผ่ลูกแล้วก็เริ่มออกดอกได้บัดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ดอกเป็นสีชมพู นะเป็นสีเป็นสี <laughs> เป็นสีสีชมพูสวยๆนะนี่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 ว่านรางเงิน ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบงามจับจิตจับใจ มื้อนี้บรรยากาศเสียงนกพูนะปาที่ทุ ค่ำมืดสลูปแหละ พาเดี่ยวมานอนเนาะมานอนเทิงชายคาเออบ้านคุณตาวิถีไทยนกกระจอก พาเดี่ยวหาอยู่หากินแล้วมานอนค่ำมืดแล้วมาเออห้องคุยกันมาลงโชงเชง คุณตาวิถีไทยเฮ็ดกับข้าวนำซ้ำป่าเสร็จแล้วกับมาเลาะเบิ่งหาต้นไม้ใบหญ้า สิเอาหยังน้อมาปิดท้ายรายการอ่าเพื่อที่สิได้รีวิวมื้อนี้พุ่นนะ ต้นอ่าว่านนางพญาใหญ่เออมหาโชคกะพุ่นนะเบ่งบานตระการตาอยู่พุ่นเออเลาะมาทางนี้เลาะมาเลาะมาเลาะมาอันนั้นผัดเอาเลยเด้เนาะรีวิวแล้วมาตัวนี้บาดนี้ปา ทิโท กำลังแจ่มจรัส แทงช่อดอกออกมาพุ่นนะสามสี่ดอกเออ ดอกที่สี่ก็สิตามออกมานั่นแหละท่านผู้ชม ความสวยงามนี่จัดอยู่ในระดับ ใกล้เคียงกับว่านสี่ทิศนะเออนี่นี่ว่านรางเงินนี่ท่านผู้ชมไหม คุณตาวิถีไทย ว่านรางเงินนี่ มีกี่ชนิด มีกี่ประเภทผมว่าโอ้ มีหลายชนิดมีหลายประเภทได้ เออมีหลายประเภท โดยเฉพาะว่านรางเงินนี่มันสิมีสีขาวแน่อยู่บ่คือในใดคุณตาวิถีไทยก็ยังบ่เข้าใจเนาะแต่ที่ได้มาเนี่ยคือสีชมพู นี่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 สวยๆงามๆเออสวยๆงามๆเลย นาย อ่าบ่แม่นนายห้างทองผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ว่านรางเงินอันนี้นี่ ถ้าเอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณป้ายโรงแรมมันก็สิงามนะ เวลาที่ลูกค้าผ่านมาผ่านหน้าโรงแรมมาโอ้ อันนี้ทำไมมันสวยจังเลยโรงแรมใครเนี่ยว่าซั่นโรงแรมอะไรดูดูชื่อป้ายโรงแรมที่ มีต้นไม้มงคลว่านรางเงินอยู่นี่นี่โอ้เรามาพักอยู่นี่แหละว่าซั่น <laughs> เออเออ มันหักเป็นจังโชคจังหมานได้ท่านผู้ชมเอ้ยอืม บาทนี้เพิ่นบอกว่านอกจากจะมาปลูกไว้ที่บริเวณอ่าป้ายโรงแรมแล้วเนาะยังเอาไปปลูกอยู่ที่ในสวน สวนต้นไม้มงคลนี่เวลาที่แขกมารับประทานอาหารเช้าอาหารกลางวันและก็อาหารเย็นนี่เพิ่นสิบอกว่าโอ้ อันนี้คืองามแท้นี่คืองามแท้ ปาทิโททิโทผู้จัดการ ต้นอันนี้ต้นอะไรหรือเป็นต้นดอกสีชมพูนี่บอกนี่คือว่านรางเงิน สวยงามเป็นต้นไม้มงคลที่ ชาวมงชาวบ้านเออผู้เฒ่าผู้แก่นี่มักสิปลูกไว้ในเฮือนในซานในกระถางนี่นี่ในกระถางอะไรต่างๆสันโอ้ ผู้จัดการโรงแรมเนี่ยก็มีความรอบรู้เรื่องต้นไม้ใบหญ้าต้นไม้มงคล รู้ได้เพราะว่า โรงแรมของเรานี่สิอนุรักษ์เกี่ยวกับพวกต้นไม้สมุนไพรต่างๆไว้ง่ายไปสมุนไพรแน่ ต้นไม้มงคลแน่ทองหลายและที่สำคัญ โรงแรมของผู้จัดการนี่เพิ่นมีแนวนโยบายคือมีโครงการที่สิมอบกระเช้าของชำร่วยให้ลูกค้าคนที่มาพักโรงแรมคนที่มาจัดกิจกรรมที่โรงแรมนี่เออ มีกระเช้าของชำร่วยมอบให้โดยเฉพาะมื้อนี้มีต้นรางเงินนี่นี่นี่ต้นรางเงิน หาง หางก็คือรางรางก็คือหางเนาะเพื่อที่สิมอบ แล้วเพิ่นมีหนังสือได้ เพิ่นมีแผนที่สิประชาสัมพันธ์โรงแรมของเพิ่นก็คือว่าสิติด ติดป้ายชื่อโรงแรมเพิ่นนี่อยู่ในนี่นี่ในกระเช้าต้นไม้มงคลอันนี้ว่าไงไป เวลาที่ กระเช้าต้นไม้มงคลอันนี้ไปอยู่ใสอ่า ป้ายชื่อโรงแรมของเพิ่นก็สิไปอยู่หันปาทิโทเป็นหลักการประชาสัมพันธ์โรงแรมอย่างยอดเยี่ยมที่สุดแบบแนบเนียนไปแนบเนียน หมู่เพิ่นมาเยี่ยมอยู่เฮือน ว่านรางเงินนี้ท่านได้แต่ใดมาเพิ่นว่าโอ้นี่ก็ไปจัดกิจกรรมที่โรงแรมนี้สิถึงได้โรงแรมไหนโรงแรมไหนนะวานบอกนี่ไง ป้ายชื่อโรงแรมอยู่นี่ว่าซั่นโอ้ได้การได้การได้การ <laughs> เออ ฮิตเฝ้าไปได้เดี๋ยวโรงแรมเพิ่นสิอ่าเบิดโปรโมชั่นก่อนบัดนี้ ในห้างทองในห้างทองบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ว่านรางเงินของคุณตาวิถีไทยนี่มันเป็นอะไรที่สวยงามมาก ถ้าผมเอาไปปลูกไว้ในกระถางมังกรนี่ ดีมากเลยเพิ่นว่า ของสวยๆงามๆต้องอยู่ในกระถางมังกรเพิ่นว่าโอ้ เออสุดยอดสุดยอด <laughs> เออ แล้ว ผมกะสิเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับคุณลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองแล้วก็มาขายทองปะคักเพิ่นว่ารู้สึกว่าเป็นมิติใหม่ เป็น มิติใหม่ของห้างทองเพิ่นว่าเออแม่นอยู่ ห้างทองหลายๆห้างนี่อาจสิเอาพวก กระเช้าเออเอาพวกไอ้ถุงแดงเนาะตลับนี่ตลับทองซื้อทองแถมตลับซื้อทองแถมถุงดองถุงถุงแดงน่ะเอาใส่ทองอาจจะมีปฏิทินบ้างช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะอาจจะมีปฏิทินแน่เออ มีป้ายชื่อห้างทองติดเข้าไปในปฏิทิน อ่าแล้วก็มีพวกอ่าพวงจงพวงกุญแจนะ แต่ห้างทองเพิ่นนี่ เอาต้นไม้มงคลมาเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้ปฏิโทแต่ละมื้อนี่ลูกค้ามาเข้าคิวนะ สามสิบสี่สิบ คน แต่ก็ต้องมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ต้องมีบัตรคิวนะเว้นระยะห่างผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิบ่ให้เกิน สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศานะตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปก็ต้องเว้นระยะห่างนะเว้นระยะห่างนั่งเก้าอี้เลือกทองกัน บัดนี้ ในห้างทองเพิ่นปลอมตัว เป็นคนธรรมดาออกมาทางหน้าเนาะโอ้งโค้งไปทางหลังผู้นะโค้งมาคุณตา เออได้คิวที่เท่าใด ตาบอกว่าคิวที่ห้าสิบ อ่าโหคือคิวยาวแท้และตอนนี้เด้คิวเข้าไปซื้อทองนี่ได้คิวที่เท่าไรเขาเรียกคิวที่เท่าไรแล้วคิวที่สามสิบจากพ่อหนุ่มมาสันอืมปฏิโททิโทตา ห้างทองที่อยู่ข้างๆนี่ กะราคาคือกันเด้อ ขายทองราคามาตรฐานอันเดียวกัน และก็ ไปเฮ็ดอยู่โรงงานเดียวกันเออมีมาตรฐานรับรองคุณภาพอันเดียวกัน ใช่พ่อหนุ่ม แต่ตาอยากได้ห้างทองตรงนี้เพราะเขามีต้นไม้มงคล มาเป็นกระเช้าของชำร่วยโดยเฉพาะเมื่อนี้มีเพิ่นบอกว่าประชาสัมพันธ์ว่ามีว่านรางเงินเพิ่นว่าเฮ้ยตาอยากได้อยากได้อยากได้ เห็นไหมนี่นี่เรียงเต็มอยู่ด้านหน้านี่นี่ว่านรางเงินว่าสั้นเออมันเป็นไม้มงคล วันนี้ตาจะมาขายทองตาซื้องวดก่อนนะห้าพันเห็นว่าทองมันขึ้นราคาตาก็เลยจะเอามาขายนะห้าพันห้านี่นี่นี่ตาก็จะได้ต้นไม้กลับไปบ้านด้วย <laughs> สุดยอดนายห้างยิ้มนะยิ้มยิ้มอืมที่จริงเพิ่นก็อยากให้ลูกค้าเพิ่นนี่มาซื้อทองอยู่ห้างเพิ่นนี่แหละแค่แค่เว้าคือเป็นการอ่าโยนหินถามทางคือว่าเป็นการเช็คซื่อๆดอกเออเช็คซื่อๆดอก <laughs> มาโรงเรียนในระดับประถม คุณครูเพิ่นยกต้นไม้อันนี้เข้ามาว่านรางเงินอันนี้เข้ามานักเรียนวันนี้คุณครูจะพาพวกเธอวาดและก็ระบายสีต้นรางเงินมาสั่นโอ้ต้นรางเงินเออคุณครูต้นรางเงินต้นนี้ทำไมมันสวยจังเลยครับมาสั่นผมจะเอามาเป็นต้นไม้เศรษฐกิจมาเพาะพันธุ์ขายมาปลูกขายได้ไหมครับคุณครูได้เด็กชายวิถีไทยแต่คุณครูขอแนะนำเธอนะให้เอาต้นไม้อื่นๆนี่มาขายพร้อมอย่าเอาแต่ต้นรางเงินอย่างเดียวนะให้เอาพวกนี่นี่เพชรน้ำหนึ่งอโกนิมาแก้วกาญจนาว่านอะไรต่างๆสวยงามหรือจะเอาต้นเงินไหลมาทองนี่เงินเออออมเงินออมทองออมเงินออมทองนี่มาเพื่อที่จะเป็นสินค้าขายเวลาที่ลูกค้าถามหานี่ก็จะบอกว่าโอ้มีครับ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 นะครับวิถีไทยบอกสิบปีผ่านไปไวเหมือนโกหกวิถีไทยก็ไปเปิดร้านขายต้นไม้ตั้งชื่อร้านวิถีไทยไม้มงคลคุณครูก็บอกว่าโอ้มื้อนี้มาหาเลาะซื้อต้นไม้ได้ยินว่ามีคนมาเปิดร้านชื่อร้านวิถีไทยไม้มงคลไม่นึกว่าจะเป็นเธอนะวิถีไทยนะว่าซั่นไหนไหนเธอเอาว่านรางเงินมาให้ครูสักหนึ่งกระถางสิครูจะซื้อว่าซั่นครูจะอุดหนุนเธอว่าซั่นครูครับวันนี้ผมไม่ขายผมจะมอบให้คุณครูเนื่องในโอกาสวันครูนะครับว่าซั่นโอ้วิถีไทยเอาดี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 เอาให้เธอเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกิจการต้นไม้ร้านวิถีไทยไม้มงคลเธอนี่ให้เจริญรุดหน้าไปขายส่งทั้งนอกประเทศทั้งในประเทศเด้อวิถีไทยเด้อวิถีไทยกับพนมมือขึ้นรับพรนะดีมากวิถีไทยอะไรที่ตอบแทนคุณครูบาอาจารย์เพิ่นเนี่ยเปรียบเสมือนกับพ่อแม่คนที่สองของเฮาได้ครูบาอาจารย์นี่เออมีคนเปรียบเพราะว่าเฮาอยู่นำเพิ่นตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงปหกนะบัดนี้มาในระดับมหาลัย
ออมเงินออมทอง
อาจารย์ ส่งแอปพลิเคชันเข้าไปทางใน ให้ให้นักศึกษา นักศึกษาห้องนี้เป็นนักศึกษาภาค สมทบ คือเรียนเสาร์อาทิตย์ว่าง่ายๆไป <laughs> เออเรียนเสาร์อาทิตย์ เวลาที่เฮียนกับเฮียนเช้าถึงปกติแหละว่าแปดโมงถึงสี่โมงครึ่งแหละว่าง่ายๆไป แต่ว่าห้องนี้นี่เป็นวิชาเอกที่สอนเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ ครูก็จะให้พวกนักเรียนนี่รวบรวมเกี่ยวกับต้นไม้มงคลอะไรต่างๆนี่มาเพื่อที่สิได้เฮ็ดเป็นรวบรวมข้อมูลเป็นเล่มเป็นอย่างไว้เนาะอ่า วิถีไทยก็เรียนอยู่ห้องนี้ได้วิถีไทยอ้าววิถีไทย เธอไปหาข้อมูลมานะ พร้อมกับบรรดาเพื่อนๆอาทิตย์นี้ให้ให้เวลาเบิดอาทิตย์นะไปสอบถามปราชญ์ชาวบ้านคุณตาคุณยายที่อยู่ในชุมชนในชนบทเฮานี่อยู่ในเฮือนยาพ่อผู้ใหญ่อยู่ในเฮือนยาพ่อกำนันอยู่ในวัดที่มีอ่า หลวงตาเนาะเพิ่นมักสิมักปลูกต้นมงต้นไม้ได้ผู้เฒ่าผู้แก่ไปถามเพิ่นเบิ่งหนู ว่าแท้จริงแล้วต้นอันนี้มีชื่อว่าอะไรว่านรางเงินหรือมีชื่ออื่นอีกไหมเออเอาหลายคนที่เป็นท่านผู้ชมก็บอกว่าเอ้าถ้าคนจักนี่แจ้งเข้ามาเด้อแจ้งเข้ามาได้ว่านี่คือต้นอะไรอีกมีชื่ออะไรอีกบ้างเนาะอืม บัดนี้ อาจารย์เพิ่นบอกว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิด คนที่สิไปอ่าน ในตำรับตำราวิชาการที่มีชื่อเกี่ยวกับต้นว่านรางเงินนี่มันก็สิสุ่มเสี่ยงต่อการที่สิติดโควิดเนาะเพิ่นก็บอกว่าโอ้ เอาจังซี่ซะเออ เดี๋ยวจะให้พวกเธอสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะแล้วก็ตั้งแอดมินดูแลเว็บไซต์ของแต่ละช่องอย่างเช่น YouTube นี่วิถีไทยเธอเอาไปดูแล YouTube มาสั้นคีย์ข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านรางเงินนี้ลงไปนะแล้วเวลาที่มีคนเข้ามาทักถามให้เธอตอบเท่าที่เธอมีข้อมูลนะถ้ามีคนถามซื้อขายเลยนะ <laughs> ขายเลยแล้วก็ตั้งแอดมินเพจ Facebook Instagram นะแล้วก็เกี่ยวกับ TikTok อะไรแบบนี้นี่ดูแลเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านรางเงินอันนี้เนาะ ขอบคุณอาจารย์มากๆที่ สร้างข้อมูลอันนี้ขึ้นมาสร้างเว็บไซต์มันยังต่างๆที่เกี่ยวกับต้นว่านรางเงินอันนี้เนาะมันจังบ่ได้ไปอ่านในห้องสมุดถ้าไปอ่านในห้องสมุดแม่นอยู่ดอกอาจสิมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิบ่ให้เกิน สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศาเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลก็จริงแต่เฮาบ่ฮู้ว่าสมุด หนังสือเล่มนั้นน่ะอาจสิมีคนที่เป็นเชื้อโควิดไปยิบไปจับหรือไปไอไปจามลดใส่เนาะโอ้เสี่ยงเสี่ยง คีย์ข้อมูลเข้าไปในเว็บไซต์ของมหาลัยเฮานี่ก็จบเลยรู้เรื่องเกี่ยวกับว่านรางเงินทุกทั้งครบนะ ขอบคุณมากอาจารย์ บัดนี้มาอาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ยนะ ว่านรางเงินต้นนี้น่ะ มันโดยอัตลักษณ์ของเขาแล้วนี่เป็นต้นไม้มงคล เวลาที่เอาไปปลูกไว้อยู่ใสก็สิเป็นมงคลอยู่หั่นเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเออใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครก็อยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูโดยเฉพาะต้นว่านรางเงินที่กำลังจะชูช่อดอกขึ้นนี่เออ เพิ่นว่าสวยงามเป็นมงคลนักแลแต่ต้องเว้าแบบนี้เด้อคุณตาวิถีไทยเด้อมันจังบ่ผิดพรบเรื่องของความเชื่อต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคุณตาวิถีไทยครับคุณตาวิถีไทยก็เว้า <laughs> มันเป็นความเชื่อของคนโบราณโบราณเนาะปลูกต้นไม้มงคลมันก็สิเป็นมงคลแก่เฮาอ่าแก่ครอบครัวของเฮาเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม บัดนี้แต่ถ้าหากว่าผมสิเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคล คนที่ได้ไปครอบครองจะต้องเป็นคนดีได้ มีเมตตากรุณามีความกตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์และกับผู้มีพระคุณวัตถุมงคลอันนี้ก็จังสิมีฤทธานุภาพปาทิโทอาจารย์เรา มีบทเรียนบทสอนเนาะก่อนที่สิมอบวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ลูกหานี่เพิ่นก็สิมีบทอะไรที่แบบว่าอ้าวให้ข้อปฏิบัติว่าง่ายๆไปเป็นคนดีเด้อ วัตถุมงคลอันนี้นะจังสิมีฤทธานุภาพเด้อว่าซั่นเออลูกศิษย์ลูกหากับพนมมือเออรับวัตถุมงคลเออปฏิโทติโท ขอบคุณอาจารย์มากๆบาดนี้ สิมัมสิค่ำมืดแล้วเนาะวิ อ่าบ่แม่นวิธีไทย นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นเป็นเสี่ยวเฮยกัน ตกแรงมานี่เลิกงานสิพากันไปกินอาหารอยู่ร้านของคุณยายร้านอาหารคุณยายก็อยู่ตรงกลางพอดีเนาะระหว่างห้างทองกับ โรงแรมเพิ่นนั่นน่ะไป ร้านอาหารตามสั่งของคุณยายเนี่ยเพิ่นก็สิมีตินตินเป็นหลานเพิ่นมาซอยเฮ็ดกับข้าวเนาะอ่าเสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่ อ่าตินตินยกมือไหว้คุณน้าทั้งสองสวัสดีครับอ๋อดีมากไหว้พระเถอะตินตินว่าซั่น เออบาดนี้ยาย สวัสดีครับยายกับข้าวของพวกเราพร้อมแล้วใช่ไหมผมว่าโอ้มื้อนี้คือมาถามหากับข้าวก่อนหมู่แสดงว่าหิวข้าวได้นี่ เออ ยายเตรียมไว้ให้เธอแล้วแหละพวกเธอทั้งสองแล้วแหละ ข้าวผัด ไข่ดาวกับกระเพรารวมไข่ดาวใช่ไหมถูกต้องครับถูกต้องครับอืมไปไปพากันไปกินเร็วๆมีน้ำซุปฮ้อนๆแซ่บๆนะน้ำซุปนี่ก็สิมีผักชีหอมอ่าพริกไทยโรยจักน้อยแล้วก็มีอ่ามีกระเทียมเจียวปะทิโทหอมซุยๆนะ เว้าแรกก็หิวเนาะท่านผู้ชมเนาะน้ำลายแตกซ่าๆ <laughs> พอกินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยแล้วยายเราก็บอกว่าวันนี้คุณตาวิถีไทย เอาต้นว่านรางเงินมารีวิวใช่ไหมถูกต้องยาย ยายเตรียมไว้ให้พวกเธอแล้วคนละยี่สิบต้นมาสั้นป้าที่โท ผมไม่นึกว่ายายจะมีได้นี่มี อะไรที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวนี่ยายไปเตรียมมาไว้แล้วมาเตรียมไว้ให้พวกเธอแล้วเอานี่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 คนละสิบต้นนะคงจะพอแบบว่าลูกค้าโทรมายายเอ้ยเออ ในห้าง มีว่านรางเงินไหมวันนี้ผมจะไปซื้อทองเพิ่นว่า <laughs> โทรมานะคือในห้างทองเพิ่นนี่เพิ่นให้ลูกค้านี่สามารถที่สิโทรมาจอง ต้นไม้มงคลก่อนได้นะเลือกอยากได้ เศรษฐีเรือนเนาะเศรษฐีเรือนในไม้มงคลรวยไม่เลิกเออรวยเศรษฐีใหม่อะไรต่างๆนี่ แล้วก็พวกพญานครงนคราชนี่เอามานะหรือจะเป็นว่านมหาบัวว่านสีทิศอะไรต่างๆนี่เอามาเพื่อที่จะให้ลูกค้านี่ได้โทรสั่งจอง แล้วมื้อนี้เพิ่นโทรสั่งจองว่านรางเงินเพิ่นว่าก็แล้วยายมีนี่ก็โอ้ขอบคุณมากๆจังสิบ่ได้ให้ลูกค้าผิดหวังเพิ่นว่า <laughs> เอาตินตินเอาขนมไปกินอ่า ตินตินยกมือไหว้ดีมากตินตินอ่า ผู้รักผู้ใหญ่ให้ของนี่ให้ขนมให้ยังนี่ก็ยกมือไหว้ตามมารยาทของเด็กไทยถูกต้องตินตินอืมบัดนี้คือสิ happy ending สุผู้สุคนเนาะค่ำมืดตื่นตาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเอาละขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมุหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เอาละสำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือ ว่านรางเงินว่านมงคลครับ ท่านผู้ชม